อายุอายุ ประมาณเท่าไหร่ครับที่เขามาสนใจเรื่องพวกนี้
พวกที่ว่ามีกำลังหน่อยก็ประมาณสามสิบสี่สิบปีอย่างน้อย
อ๋อ ก็คือเริ่มเริ่มมีกำลังซื้อแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ชอบสะสมของพวกนี้
ใช่ ใช่
ก็เป็นของแปลกตานะครับของพวกนี้
ครับผม
เรียกว่ารุ่นผมก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับเอกกับชาญ
อ่าโอเค ครับครับ อ่ากับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วนะครับ
วันนี้เราลุยไปที่ไหนครับคุณชาญ
นี่เลยนี่อะไรเนี่ยวินเทจนะครับ
ตึกแดง
ตึกแดงนะครับตรงจตุจักรนั่นเอง
นะครับ มีของที่เราไม่เคยเห็นท่านผู้ชมไม่เคยเห็นเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจต้องไม่พลาดเลยนะครับเพราะว่าไปหาดูที่ไหนได้ไม่ไม่ง่ายเลยเดี๋ยวไปดูกันครับ
ใช่ครับ หอยพานเลย อ่า โอเคครับไปเลยครับ
ครับมาดูครับ นี่ทางนี้เลย
อ่าถ้าเราเจอร้านนี้น่าสนใจนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามเรื่องสินค้าหน่อยนะครับขออนุญาตปิดไมค์นะครับขอโทษนะครับ ครับผม อ่า
ครับ
ปกติแล้วขายทุกวันเลยใช่ไหมครับที่นี่
ขายตั้งแต่วันอังคาร
อ๋อหยุดวันจันทร์
ครับ
ครับแล้วก็เรื่อยไปทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับ ก็ เขาเปิดตั้งแต่สิบโมงนั่นแหละแต่เพราะว่าผมมาสายหน่อย
อ๋อ
มาเที่ยงบ่าย
แล้วเป็นกลุ่มไหนที่ขายดีแล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อหากันเป็นบ่อยๆอะครับพอแนะนำได้ไหมครับ
บ่อยๆก็คนต่างชาตินั่นแหละ
อ๋อต่างชาติแล้วเขาส่วนมากเขาซื้อประเภทไหนกันครับ
โอ้ยหลายอย่างครับ
ก็แล้วแต่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
สสินค้าพวกนี้นี่คือมีมาเพิ่มใหม่ๆตลอดเลยไหมครับ
มีครับ
อันนี้คือเป็นเป็นของจากต่างประเทศป่ะครับหรือว่าของในประ
มี ใช่ครับของต่างประเทศครับ
อ๋อ
ของวินเทจเนาะใช่ไหมครับ
ครับผม
ส่วนมากเขาซื้อไปทำอะไรกันทราบไหมครับตกแต่ง
ตกแต่งบ้านกันครับ
ประดับแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ชอบ
ครับ บางคนก็ชอบแบรนด์เนมบางคนก็ชอบเออ
ของเก่า
จุกกระจิกแปลกๆของเก่าใช
เล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครั่บ
ของพวกนี้นี่เริ่มต้นราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย ถ้าคนจะเล่นกันนะครับ
ก็มีแค่หลักร้อยก็มีไม่กี่
อ๋อไม่แพง
ก็คือ
ตังค์
มากเนาะ
ก็คือตั้งแต่ราคาที่แบบว่าจับต้องได้กันแล้วแต่แล้วแต่สินค้าว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ ครับ
อย่างพวกนาฬิกาพวกนี้นี่คนก็สนใจเล่นกันเยอะไหมครับ
พักหลังนี้น้อยลง
อืม
ส่วนใหญ่เขานิยมอะไรกันนะครับเนี่ย
ก็พวกนาฬิกาตั้งโต๊ะพวกเนี้ย
ต้องโต๊ะพวกนี้
ครับ
นาฬิกาปลุกมั่งเป็นพวกไขลาน
อ๋อ
พวกของเล่น
แล้วส่วนส่วนมากเป็นเป็นคนกลุ่มไหนครับอายุอายุ ประมาณเท่าไหร่ครับที่เขามาสนใจเรื่องพวกนี้
พวกที่ว่ามีกำลังหน่อยก็ประมาณสามสิบสี่สิบปีอย่างน้อย
อ๋อ ก็คือเริ่มเริ่มมีกำลังซื้อแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ชอบสะสมของพวกนี้
ใช่ ใช่
ก็เป็นของแปลกตานะครับของพวกนี้
ครับผม
เรียกว่ารุ่นผมก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นัก
วันนี้ของแปลกๆทั้งนั้นนะ
ใช่ ส่วนมากก็คือเป็นสินค้าที่ที่ใช้งานได้หมดเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมด
อืม แล้วอย่างอย่างตรงนู้นก็จะเป็นพวกเอ่อทองเหลืองใช่ไหมครับ
งานทองเหลือง
เดี๋ยวขออนุญาตไปดูตรงนู้นนิดนึงนะครับ
เชื่อเลยครับ
ที่ร้านลงหมดเลย
ไม่ใช่ครับ
ใช่ อันนี้เป็นเป็นงานทองเหลืองเนาะ
ของเพื่อนครับ
ก็เป็นทัพ้พี
โอ
เป็นช้อนเนาะแล้วก็อาจจะเป็นของสะสมอะตรงเนี้ย
นี่โค้งนี่แจ่มมากเลยนะเนี่ย
อ่า
อืม
แล้วก็เนี่ยจะสังเกตเห็นเป็นเป็นเป็นของสะสม ของเก่าเพราะอันนี้อันนี้วิทยุสวยมากเลย
คลาสสิกนะครับ
นี่ไม้เท้าไม้เท้า
ถามราคาได้ไหมครับเนี่ยว่าเท่าไหร่
เออไม้เท้า
เช้าเนาะ
โอ้ไม้เท้าสวยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ข้างในมีนาฬิกาด้วยเยอะแยะเลย
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของของโชว์นะครับ เดี๋ยวเราลองลองมาถามราคาที่เราคุณชาญสนใจไหนลองถามราคาดูซิว่า
เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าหุ่นเหล็กนี่ประมาณเท่าไหร่
ถ้า เอออันนั้นน่าน่าสวยครับ
ลุงครับหุ่นสังกะสีตัวนี้สังกะสีใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับอันนี้
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับสองสองสามตัวนี้
อันนี้ตกตัวละหกพันห้า
โอ้ราคาเท่ากันหมดเลยเหรอครับ
อืม
ครับผม
โอ้มันมันมีชื่อเสียงยังไงครับสามตัวเนี้ย มันดังอะไรป่ะฮะ
ก็มันเก่าแล้วสภาพ
ของเก่าอย่างเดียว
หายากถูกไหมครับ
มัน อ่าสภาพมันเต็มร้อย
สภาพดีอ่าก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็หาหาไม่ได้แล้วเนาะ
หาไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่
โอ้แล้วคุณเอกชอบสิ่งไหนครับ
ก็ หลากหลายครับคือตอนนี้เนี่ยพยายามพยายามดูว่าโอ้ของ
ลองถามดู
เป็นของสะสมเป็นของใช้อะไรเนี่ยคือเรียกว่าครบถ้วนเลยอ่ะอันนี้คืออะไรไฟฉาย
ไฟฉายครับโอ้ดูดีมีหลายสีด้วย
ครับ
นี่ นี่อันนี้อะไรอะครับ ที่แขวนกุญแจใช่ไหมครับ
ที่แฝงกุญแจ
อืมเป็นกุญแจด้วยนะรูปร่างลักษณะเป็นกุญแจเห็นไหมแล้วก็ทำเป็นที่แขวนกุญแจ
แจ อ๋อ เป็นงานไม้เนาะ
กล้องถ่ายรูปกล้องส่องทางไกลเนาะ
โอ้
ตรงนี้จะเป็นของโบราณหมด
อันนี้คือเก็บอย่างเดียวนะใช้ไม่ได้แล้วหรือเปล่า
ใช่กล้องฟิล์ม
จึงใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้อยู่ด้วยโอ้โห
ใช้ได้เป็นเป็นของใช้ได้หมดเลยคือถ้าเรามีฟิล์มก็ใช้ได้
ตัวเนี้ยใช้งานได้หมด
อืมก็คือเอาใส่ฟิล์มถ่ายรูปแล้วก็ต้องเอาฟิล์มไปล้างเหมือนสมัยก่อน ก็ก็ถือว่าเป็นงานที่เอ่อหลากหลายนะครับแปลกตาอันนี้ก็เป็นงานไม้
ครับ
สวย
อ่า
งานงานไม้นะเก่าด้วยดูดู
วัวพันธุ์ดีนะครับ
ใช่
อ่ามาตรงประตูก็มีนะครับเนี่ย
ใครใครที่ชอบของเก่าของสะสมนะครับ แวะมาที่นี่เลยนะครับก็เดี๋ยวให้ลุงฝากนิดนึงนะครับว่าอ่าเผื่อใครอยากจะเข้ามาแวะชมแวะซื้อแล้วก็ใครจะติดต่อเข้ามามีช่องทางทางโทรศัพท์ทาง ไลน์อะไรฝากได้เลยครับ
อ๋อ มีครับ
ครับ
ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ครับผมก็ใครที่สนใจจากที่เราถ่ายให้ดูแล้วเนี่ยสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ แล้วก็แวะเข้ามาได้นะครับ
ครับ
ทุกวันเว้นวันจันทร์ที่ตึกแดงนะครับอยู่ด้านล่างเลยนะครับ
ครับ
ตรงตรงนี้เขาเรียกว่าประตูอะไรป่ะครับ
ประตูสองไงอะ
ก็ประตูสองนะครับ ก็แวะเข้ามาเลือกหาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ครับขอบคุณครับ
คร
สวัสดีคัร
บครับสวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ